ของไม่กินรู้เน่า ของไม่เล่ารู้ลืม เคยรู้สึกท้อแท้หรือหมดหวังไหม คำคมคำสอน และปรัชญาชีวิตที่เป็นแรงบันดาลใจ ดังแสงสว่างที่นำทางให้เราเดินไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ เป็นเหมือนแรงผลักดันที่ช่วยให้เราลุกขึ้นสู้ ในการก้าวไปข้างหน้า ในยามที่ท้อแท้และเป็นกำลังใจที่คอยปลอบโยนเรา ในยามที่รู้สึกเหนื่อยล้า คำคมสักคำอาจเป็นประกายไฟ จุดประกายความหวังให้คุณได้ คำคมและปรัชญาชีวิต จะช่วยให้คุณค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัว คำพูดเหล่านี้จะเป็นแนวทางให้คุณเดินไปสู่เป้าหมาย เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาความรู้ และคำคมคำสอน และปรัชญาชีวิต มานำเสนอท่านต่อไปครับ หยิบยกมาเล่าวันนี้ นำเสนอ เรื่อง
15 นิสัยของคนที่ควรเลี่ยงการคบหาด้วยอย่างเด็ดขาด หนีได้หนีให้ห่าง ผมจะขอระบุ 15 นิสัยของคนที่ควรเลี่ยงการคบหาด้วยอย่างเด็ดขาด พร้อมคำอธิบายสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจว่า เหตุใดนิสัยเหล่านี้ถึงเป็นสัญญาณอันตราย เหมาะสำหรับนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจ เลือกคบคนในชีวิตจริง 1. คนเห็นแก่ตัว คือคนที่มองโลกผ่านแว่นตาของผลประโยชน์ตัวเองเท่านั้น ลองนึกถึงคนที่ยิ้มให้คุณแต่ในใจกำลังคำนวณว่าจะได้อะไรจากคุณบ้าง เขาจะไม่สนใจว่าคุณเหนื่อยเสียใจหรือเดือดร้อนแค่ไหน ถ้ามันไม่กระทบเขา เขาก็ไม่แคร์ เช่นเพื่อนที่มาขอยืมเงินคุณตอนเขาลำบาก แต่พอคุณขอความช่วยเหลือเขากลับบอกว่าไม่มีเวลา หรือหายเงียบไปเลย คนแบบนี้มีนิสัยชัดเจน ทุกคำพูดทุกการกระทำล้วนเพื่อตัวเขาเอง ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของคนอื่น ที่คุณควรเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะว่า เขาจะใช้คุณเป็นเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นเวลาแรงกายหรือเงินทอง และเมื่อคุณหมดประโยชน์ เขาจะทิ้งคุณไปโดยไม่เหลียวหลัง คุณจะรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง เหลือแค่ความว่างเปล่าในใจ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ จงเดินหนีให้ไกลอย่าเสียเวลากับคนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณจริงๆ 2. คนโกหกเป็นนิสัย ลักษณะพูดปดบ่อยครั้งแม้ในเรื่องเล็กๆ และไม่ยอมรับความจริง เหตุผลคุณจะไม่มีวันเชื่อใจได้และอาจถูกหลอกให้เสียหาย ลองนึกถึงคนที่คุณรู้จัก คนที่พูดอะไรออกมาก็มักจะฟังดูดี แต่พอคุณลองพิสูจน์ดูกลับพบว่ามันไม่จริงเลยสักนิด นี่คือคนโกหกเป็นนิสัย เขาจะพูดปดได้อย่างหน้าตาเฉย แม้แต่เรื่องเล็กๆ อย่างเช่น เมื่อวานฉันไปหาหมอมา ทั้งที่จริงๆ เขานั่งกินกาแฟอยู่ที่ร้าน หรือบอกว่าฉันจะคืนเงินพรุ่งนี้แน่นอน แต่สุดท้ายก็เงียบหายไป เวลาคุณจับได้ เขาจะไม่ยอมรับความจริงบางทีก็โยนความผิดให้คุณว่า เข้าใจผิดเอง ลักษณะแบบนี้เหมือนงูที่ลื่นไหลไปมา คุณจับตัวมันไม่ได้เลย เหตุผลที่คุณควรเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะคุณจะไม่มีวันเชื่อใจเขาได้จริงๆ สักวันหนึ่งเขาอาจโกหกเรื่องใหญ่ เช่นหลอกให้คุณลงทุนหรือพาคุณไปพัวพันกับปัญหาที่เขาแต่งขึ้นมา พอคุณเสียหายเขาก็แค่ยักไหล่แล้วเดินจากไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอคนที่โกหกจนเป็นนิสัย จงระวังไว้อย่าให้คำพูดสวยๆ มาหลอกตาคุณ 3. คนชอบควบคุม ลักษณะพยายามบงการชีวิตคุณเช่น สั่งให้ทำอะไรไปไหนหรือคบใคร เหตุผลการคบคนแบบนี้จะทำให้คุณสูญเสียอิสรภาพและความเป็นตัวเอง ลองนึกถึงคนที่เข้ามาในชีวิตคุณด้วยรอยยิ้ม แต่ไม่นานเขาก็เริ่มบงการทุกอย่างนี่คือคนชอบควบคุม เขาจะพยายามสั่งการชีวิตคุณราวกับคุณเป็นหุ่นยนต์ เช่นบอกว่าคุณต้องใส่ชุดไหนไปไหนได้หรือไม่ได้ หรือแม้แต่ห้ามคุณคบเพื่อนบางคน เขาจะพูดว่าฉันแค่ห่วงเธอ หรือฉันรู้ว่าอะไรดีที่สุด แต่จริงๆ แล้วเขาต้องการให้คุณอยู่ในกรงที่เขาสร้างขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจมีเพื่อนชื่อนบ ที่โทรมาบอกว่าวันนี้อย่าออกไปไหนนะอยู่บ้านดีกว่า ทั้งที่คุณมีแผนไปเที่ยวกับเพื่อน เขาไม่ฟังเหตุผลและถ้าคุณขัดข้อง เขาจะโกรธหรือทำให้คุณรู้สึกผิด เหตุผลที่ควรเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะ การคบหาเขาเหมือนการยอมทิ้งอิสรภาพของคุณไปทีละนิด คุณจะค่อยๆสูญเสียความเป็นตัวเอง กลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามคำสั่ง ไม่เหลือความสุขหรือความมั่นใจ ดังนั้นถ้าเจอคนที่ชอบควบคุมจงเดินออกมา ก่อนที่คุณจะลืมว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นยังไง 4. คนขี้เหวี่ยงหรืออารมณ์ร้าย ลักษณะโกรธง่ายโวยวายหรือระเบิดอารมณ์โดยไม่มีเหตุผล เหตุผลพวกเขาสร้างความเครียดและอาจทำร้ายจิตใจหรือร่างกายคุณ ลองนึกถึงคนที่อยู่ดีๆก็กลายเป็นระเบิดเวลา นี่คือคนขี้เหวี่ยงหรืออารมณ์ร้าย พวกเขาโกรธง่ายโวยวายใส่คุณโดยไม่ต้องมีเหตุผลชัดเจน แค่คุณพูดอะไรผิดหู หรือทำอะไรไม่ถูกใจนิดเดียว เขาก็ระเบิดออกมาได้ทันที เช่นคุณอาจแค่ลืมตอบข้อความแล้ว เขาก็ตะโกนใส่ว่า ทำไมไม่สนใจกูเลย ทั้งที่เรื่องมันเล็กน้อย ลักษณะแบบนี้เหมือนไฟที่พร้อมลุกไหม้ทุกเมื่อ คุณไม่มีทางรู้ว่าเขาจะพังอะไรหรือพูดคำร้ายๆอะไรออกมา เหตุผลที่คุณต้องเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะว่า การอยู่ใกล้เขาคือการนั่งรอความเครียดที่มาไม่รู้ตัว คำพูดของเขาสามารถบาดใจคุณได้ลึก และถ้าแย่กว่านั้น อารมณ์ร้ายอาจกลายเป็นการทำร้ายร่างกาย อย่างเช่น นบ เพื่อนที่เคยขว้างแก้วใส่กำแพงตอนโมโหแค่เพราะอาหารมาช้า คุณอยากใช้ชีวิตแบบหวาดระแวงทุกวันหรือ เพราะงั้นถ้าเจอคนแบบนี้จงเดินออกมาให้ไกลอย่าปล่อยให้ตัวเองต้องทน 5. คนขี้อิจฉาและริษยา ลักษณะไม่ยินดีกับความสำเร็จของคุณ และพยายามทำให้คุณรู้สึกแย่ เหตุผล ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยการแข่งขันและพลังลบ ลองนึกถึงคนที่คุณเคยเล่าเรื่องดีๆให้ฟังเช่น คุณได้เลื่อนตำแหน่ง หรือซื้อของที่อยากได้มานาน แทนที่เขาจะยินดีด้วยกลับได้ยินคำพูดแปลกๆ เช่น โชคดีจังเลยนะ พร้อมรอยยิ้มฝืดๆที่ดูไม่จริงใจ นี่คือคนขี้อิจฉาและริษยา เขาจะไม่เคยดีใจกับความสำเร็จของคุณจริงๆ แต่ลึกๆแล้วรู้สึกอึดอัดหรือเจ็บใจที่คุณได้อะไรดีๆ เขาอาจพูดจาแดกดันเช่น เก่งขนาดนี้ฉันคงสู้ไม่ได้หรอก หรือบางทีก็พยายามทำให้คุณรู้สึกแย่ด้วยการเปรียบเทียบว่า ของฉันยังดีกว่านะ ทั้งที่คุณไม่ได้ถาม สมมติคุณมีเพื่อนชื่อ นิด คุณเล่าว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่ เธอกลับบอกว่าแพงขนาดนั้นใช้ไม่คุ้มหรอก แทนที่จะแสดงความยินดี ความริษยาทำให้เธออยากดึงคุณลงมาให้รู้สึกแย่เหมือนเธอ การคบคนแบบนี้เหมือนอยู่ในการแข่งขันที่ไม่มีวันจบ คุณจะรู้สึกเหนื่อยและหมดพลังเพราะฉะนั้น ควรเลี่ยงเขาเด็ดขาดเพื่อรักษาความสุขของคุณไว้ 6. คนที่ไม่เคยรับผิด ลักษณะโทษคนอื่นเสมอเมื่อมีปัญหาไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง เหตุผลคุณจะกลายเป็นแพะรับบาปและเขาไม่เคยพัฒนาตัวเอง ลองนึกถึงคนที่ทุกครั้งที่เกิดปัญหา เขาจะชี้หน้าโทษคนอื่นทันที โดยไม่เคยมองตัวเองเลยสักนิด นี่คือคนที่ไม่เคยรับผิดลักษณะของเขาคือ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน เขาจะมีข้อแก้ตัวเสมอเช่น ถ้าทำงานส่งช้าเขาจะโทษว่า เพื่อนร่วมทีมไม่ช่วย หรือถ้าทำข้าวของเสียหายเขาจะบอกว่า มันไม่ใช่ความผิดฉันมันพังเอง คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหม สมมติว่านิดเพื่อนของคุณทำอาหารไม่ทั้งหม้อ แต่แทนที่จะยอมรับว่าเผลอเธอกลับโวยวายว่า เตาแก๊สเสียใครจะไปรู้ ทั้งที่ทุกคนเห็นว่าเธอเล่นโทรศัพท์จนลืมดูหม้อ เหตุผลที่คุณควรเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะ คุณจะกลายเป็นแพะรับบาปโดยไม่รู้ตัว เขาจะโยนความผิดมาให้คุณทุกครั้งเพื่อปกป้องตัวเอง แถมเขาจะไม่เคยเรียนรู้หรือพัฒนา เพราะในสายตาเขาตัวเองไม่เคยผิด คุณจะเหนื่อยใจกับการแก้ตัวแทนเขา และสุดท้ายก็ต้องแบกความรู้สึกแย่ๆไว้คนเดียว 7. คนหน้าไหว้หลังหลอก ลักษณะพูดดีต่อหน้าคุณแต่ลับหลังนินทาหรือทรยศ เหตุผลคุณจะไม่มีทางรู้ว่าเขาคิดอะไรจริงๆ และอาจถูกหักหลัง ลองนึกถึงคนที่ยิ้มให้คุณกว้างๆพูดจาดีๆต่อหน้าบอกว่า เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุด หรือฉันไว้ใจเธอนะ แต่วินาทีที่คุณหันหลังไปเขากลับเปลี่ยนหน้ากากทันที นี่คือคนหน้าไหว้หลังหลอก เขาจะพูดคำหวานต่อหน้าคุณแต่ลับหลังเขานินทาคุณไม่หยุด กระจายข่าวลือหรือแม้แต่ทรยศคุณเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เช่นคุณเคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้นิดเพื่อนร่วมงานฟัง เธอยิ้มรับและปลอบคุณ แต่พอวันรุ่งขึ้นทุกคนในออฟฟิศรู้เรื่องของคุณหมด และยังบิดเบือนจนคุณอายแทบแทรกแผ่นดินหนี เหตุผลที่ควรเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าเขาคิดอะไรจริงๆ วันนี้เขาอาจยกยอคุณแต่พรุ่งนี้ เขาอาจแทงข้างหลังคุณด้วยรอยยิ้มเดียวกัน คุณจะรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนทุ่งระเบิด ไม่รู้เมื่อไหร่จะถูกหักหลัง เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตเห็นนิสัยแบบนี้ อย่าไว้ใจเด็ดขาด 8. คนที่ชอบดูถูกผู้อื่น ลักษณะวิจารณ์หรือเหยียดคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูดี เหตุผล สักวันเขาจะหันมาดูถูกคุณเมื่อคุณมีจุดอ่อน ลองนึกถึงคนที่คุณเคยเจอ คนที่มักจะยกตัวเองขึ้น ด้วยการกดคนอื่นให้ต่ำลง นี่คือคนที่ชอบดูถูกผู้อื่น เขาจะวิจารณ์ทุกอย่างตั้งแต่รูปร่างหน้าตาการแต่งตัว ไปจนถึงความสามารถของคนรอบตัว เพียงเพื่อให้ตัวเองดูดีกว่าดูฉลาดกว่า ลักษณะของเขาคือชอบพูดจาเหยียดหยาม เช่น ดูคนนั้นสิทำอะไรก็ไม่เคยดี หรือถ้าเป็นฉันนะฉันทำได้ดีกว่านี้แน่ เขาจะยิ้มเยาะทุกครั้งที่เห็นคนอื่นล้มเหลว สมมติคุณมีเพื่อนชื่อ นิด ที่หัวเราะเยาะเพื่อนร่วมงานที่พูด present ติดขัด แต่พอถึงตาเธอเธอกลับโม้ว่าตัวเองเก่งแค่ไหน ทั้งที่ผลงานก็ไม่ได้ดีไปกว่ากัน เหตุผลที่คุณควรเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะว่า สักวันหนึ่งเมื่อคุณเผลอทำผิด หรือมีจุดอ่อน เขาจะไม่ลังเลที่จะหันมาดูถูกคุณเหมือนกัน จากคนที่เคยหัวเราะด้วยกัน อาจกลายเป็นคนที่หัวเราะเยาะคุณแทน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเจ็บปวดจากคำพูดที่บาดใจ อย่าคบคนแบบนี้เด็ดขาด 9. คนติดการพนันหรืออบายมุขหนัก ลักษณะหมกมุ่นกับสิ่งเสพติดการพนันหรือพฤติกรรมเสี่ยง เหตุผลพวกเขาอาจดึงคุณลงไปในปัญหาเช่นหนี้สิน หรือความเดือดร้อน ลองนึกถึงคนที่ดูสนุกสนาน ร่าเริง แต่ชีวิตของเขาหมุนวนอยู่กับโต๊ะไพ่สล็อตหรือขวดเหล้าทุกคืน นี่คือคนติดการพนันหรืออบายมุขหนัก เขาคือคนที่หมกมุ่นกับสิ่งเสพติด และพฤติกรรมเสี่ยงจนไม่สนใจโลกความจริง ลักษณะของคนแบบนี้เห็นได้ชัด เขาจะพูดถึงแต่เรื่องการพนันอย่างตื่นเต้น บอกว่าแค่เล่นนิดหน่อย หรือเดี๋ยวก็ได้คืน แต่สุดท้ายเขากลับเสียมากกว่าได้ และมักลากคนรอบตัวให้เดือดร้อนไปด้วย เช่นเพื่อนชื่อโจที่คุณรู้จัก เขาชวนคุณไปดูบอลด้วยกัน แต่จบที่ขอให้คุณช่วยออกเงินเดิมพัน เพราะเขามั่นใจว่าได้แน่ พอเสียเขาก็เงียบหายไม่รับผิดชอบอะไร เหตุผลที่คุณควรเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะ เขาเหมือนหลุมดำที่จะดูดคุณลงไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินความเครียดหรือแม้แต่ชีวิตที่พังพินาศ ถ้าคุณไม่ระวังคุณอาจกลายเป็นคนค้ำประกันหนี้ หรือต้องตามแก้ปัญหาให้เขาไม่จบสิ้น เพราะฉะนั้นจงห่างไว้ก่อนที่คุณจะจมไปด้วยกัน 10. คนที่ไม่เคารพขอบเขตส่วนตัว ลักษณะบุกล้ำความเป็นส่วนตัวเช่นขอดูโทรศัพท์ หรือบังคับให้เล่าทุกเรื่อง เหตุผลคุณจะรู้สึกอึดอัดและสูญเสียพื้นที่ของตัวเอง ลองนึกถึงคนที่อยู่ใกล้คุณแต่กลับทำให้คุณ รู้สึกเหมือนไม่มีที่ว่างเป็นของตัวเอง นี่คือคนที่ไม่เคารพขอบเขตส่วนตัว เขาคือคนที่ชอบบุกล้ำเข้ามาในชีวิตคุณ โดยไม่สนว่าคุณจะเต็มใจหรือเปล่า เช่นจู่ๆก็หยิบโทรศัพท์คุณไปดูข้อความ ทั้งๆที่คุณไม่ได้อนุญาต หรือถามคำถามส่วนตัวแบบไม่หยุด เช่น วันนี้ไปไหนมาคุยกับใครบ้าง แถมยังบังคับให้คุณเล่าทุกเรื่องราวในชีวิต แม้คุณจะบอกว่าไม่อยากพูด เขาก็ไม่ยอมหยุด ตัวอย่างเช่นเพื่อนชื่อนิด ที่ชอบแอบดูแชทในโทรศัพท์คุณ แล้วยังบอกว่าเพื่อนกันต้องไม่มีอะไรปิดบัง ทั้งๆที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ เหตุผลที่ควรเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะ คุณจะรู้สึกอึดอัดเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา ความเป็นส่วนตัวที่คุณควรมีจะหายไป และสุดท้ายคุณจะสูญเสียพื้นที่ส่วนตัวที่ทำให้คุณเป็นตัวเอง ถ้าคบไปนานๆคุณอาจกลายเป็นคนหวาดระแวง หรือเก็บตัวโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถ้าเจอคนแบบนี้ จงตั้งขอบเขตให้ชัดและถ้าเขาไม่ยอมรับ ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินจากมา 11. คนขี้เกียจแต่ชอบพึ่งพา ลักษณะไม่พยายามทำอะไรด้วยตัวเองแต่คาดหวังให้คนอื่นช่วยเหลือตลอด เหตุผลคุณจะกลายเป็นคนรับภาระแทนเขาและเขาไม่เคยเติบโต ลองนึกถึงคนที่คุณรู้จัก คนที่ดูเหมือนจะมีชีวิตง่ายๆ แต่จริงๆแล้วเขาคือคนขี้เกียจแต่ชอบพึ่งพา เขาจะไม่ลงมือทำอะไรด้วยตัวเองเลยสักอย่าง ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ เขาจะนั่งรอให้คนอื่นจัดการให้เสมอ ลักษณะของคนแบบนี้ชัดเจนมาก เช่นเขาจะบ่นว่าทำไม่เป็น หรือไม่มีเวลา แต่พอคุณเสนอตัวช่วย เขาจะรีบพยักหน้าแล้วโยนทุกอย่างมาให้คุณทำ อย่างเช่น นิด เพื่อนที่ชอบขอให้คุณช่วยเขียนรายงานบอกว่า เธอเก่งกว่าฉันช่วยหน่อยนะ แต่พอเสร็จ เขากลับเอาไปส่งเป็นชื่อตัวเอง โดยไม่แม้แต่จะขอบคุณ เหตุผลที่คุณควรเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะว่า คุณจะกลายเป็นคนแบกภาระแทนเขา ทั้งเหนื่อยทั้งเสียเวลาส่วนเขาไม่เคยเรียนรู้หรือเติบโตเลยสักนิด ชีวิตคุณจะกลายเป็นที่พึ่งของคนที่ไม่เคยพยายาม สุดท้ายคุณจะหมดแรงโดยที่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนแบบนี้จงตั้งขอบเขตให้ชัด อย่าให้เขาดึงคุณลงไปด้วย 12 คนที่ชอบสร้างดราม่า ลักษณะขยายเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ชอบให้คนอื่นสนใจหรือสงสาร เหตุผลความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและเหนื่อยใจ ลองนึกถึงคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ แล้วทุกครั้งที่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจะทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเกินจริง นี่คือคนที่ชอบสร้างดราม่า เขาจะหยิบเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นเพื่อนลืมตอบข้อความ หรือคนมองหน้าเฉยๆ แล้วขยายมันจนกลายเป็นสงครามน้ำตา พวกเขาชอบพูดเกินเหตุบอกว่าทุกคนเกลียดฉัน หรือไม่มีใครเข้าใจฉันเลย เพื่อเรียกร้องความสนใจและให้คนอื่นสงสาร คุณจะเห็นเขานั่งร้องไห้โวยวาย หรือโพสต์ข้อความตัดพ้อในโซเชียลมีเดีย เช่น ชีวิตฉันพังแล้ว ทั้งที่เรื่องจริงอาจแค่รถติด 5 นาที ตัวอย่างเช่นเพื่อนชื่อ นก ที่ทะเลาะกับแฟนเรื่องลืมซื้อของฝาก เธอตะโกนลั่นบ้านว่า เขาไม่รักฉันแล้ว และโทรหาคุณตอนตี 2ให้มารับฟังปัญหา เหตุผลที่ควรเลี่ยงคนแบบนี้ เพราะการคบหาจะทำให้คุณเหนื่อยใจ ต้องคอยปลอบคอยแก้ปัญหาไม่จบสิ้น ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย จนคุณแทบไม่มีเวลาสงบสุขเลย 13 คนขาดความซื่อสัตย์ ลักษณะนอกใจง่ายไม่รักษาคำพูดหรือทำอะไรลับหลัง เหตุผลคุณจะเจ็บปวดและไม่รู้สึกปลอดภัยในการคบหา ลองนึกถึงคนที่คุณเคยไว้ใจ เขาสบตาคุณแล้วสัญญาว่าจะทำอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายกลับผิดคำพูดอย่างหน้าตาเฉย นี่คือคนขาดความซื่อสัตย์ เขาคือคนที่นอกใจได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการโกหกเล็กๆน้อยๆ หรือการทรยศครั้งใหญ่เช่นบอกว่าจะไปด้วยกัน แต่แอบไปกับคนอื่น หรือสัญญาว่าจะเก็บความลับ แต่กลับเอาไปเล่าต่อลับหลังคุณ ลักษณะของคนแบบนี้ชัดเจน เขามักพูดคำสวยๆ แต่การกระทำไม่เคยตรงกับคำพูด อย่างเช่น นิด เพื่อนที่บอกว่าจะช่วยคุณทำงาน แต่สุดท้ายทิ้งให้คุณทำคนเดียว แล้วยังไปอ้างผลงานกับคนอื่น เหตุผลที่คุณควรเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะว่า การคบหาคนที่ไม่ซื่อสัตย์เหมือนการเดินบนสะพานที่พร้อมพังตลอดเวลา คุณจะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อถูกหักหลัง และไม่เคยรู้สึกปลอดภัย เพราะไม่รู้ว่าเขาจะโกหกหรือทรยศคุณอีกเมื่อไหร่ ถ้าคุณเจอคนแบบนี้จงเดินออกมา อย่าให้หัวใจต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า 14 คนที่ชอบตีสองหน้า ลักษณะปรับตัวเข้ากับทุกคนโดยไม่มีความจริงใจ เปลี่ยนคำพูดตามสถานการณ์ เหตุผลคุณจะไม่รู้ว่าเขาเป็นมิตรแท้หรือแค่เสแสร้ง ลองนึกถึงคนที่ดูเหมือนเข้ากับทุกคนได้ดีๆ ยิ้มหวานพูดจาน่าฟัง แต่คำพูดของเขากลับเปลี่ยนไปตามคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า นี่คือคนที่ชอบตีสองหน้า เขาจะปรับตัวเก่งปากบอกคุณว่า ฉันอยู่ข้างเธอนะ แต่พอไปคุยกับคนอื่น เขากลับพูดอีกแบบ เช่นบอกเพื่อนร่วมงานว่า ฉันไม่ชอบทำงานกับเธอเลย ทั้งที่เพิ่งชมคุณเมื่อกี้ ลักษณะแบบนี้ชัดเจน เขาไม่มีความจริงใจเลยสักนิด แค่เสแสร้งเพื่อให้ตัวเองดูดีในทุกสถานการณ์ ตัวอย่างเช่น นิด เพื่อนที่บอกคุณว่าเกลียดหัวหน้า แต่ไปหัวเราะกับหัวหน้าซะงั้น คุณจะรู้สึกสับสนว่าเขาเป็นมิตรแท้หรือแค่แกล้งทำ เหตุผลที่ต้องเลี่ยงคนแบบนี้ก็เพราะ คุณไม่มีวันรู้ว่าเขาคิดอะไรจริงๆ สักวันเขาอาจยิ้มให้คุณ แต่ลับหลังกลับแทงคุณได้อย่างเลือดเย็น 15 คนที่มองโลกในแง่ลบตลอดเวลา ลักษณะบ่นไม่หยุดมองเห็นแต่ข้อเสีย และดึงพลังบวกของคนอื่นลง เหตุผลการอยู่ใกล้จะทำให้คุณหมดพลังและรู้สึกท้อแท้ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังทำงานโปรเจกต์สำคัญ ที่คุณทุ่มเทมาหลายเดือน แต่เพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดของคุณกลับพูดว่า มันยากเกินไปนะไม่มีทางสำเร็จหรอก หรือบริษัทนี้ไม่เคยสนับสนุนใครอยู่แล้วทำไปก็เสียเวลา คำพูดเหล่านี้สามารถทำลายสมาธิ และความมุ่งมั่นของคุณได้อย่างรวดเร็ว คุณอาจเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง หรือแม้กระทั่งยอมแพ้กลางคัน ในชีวิตส่วนตัวก็เช่นกัน หากคุณมีเพื่อนที่มองโลกในแง่ลบ พวกเขามักจะบั่นทอนความสุขของคุณ เช่นเมื่อคุณเล่าเรื่องดีๆ หรือความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในชีวิต แต่กลับได้รับคำตอบแบบเย็นชา เช่นโชคดีจริงๆนะ หรือก็แค่เรื่องเล็กๆเอง ทำให้คุณรู้สึกว่าความสุขของคุณไม่มีค่า วิธีรับมือ หากคุณจำเป็นต้องอยู่ใกล้คนที่มองโลกในแง่ลบ คุณควรสร้างขอบเขตที่ชัดเจน เช่นจำกัดเวลาที่ใช้ร่วมกัน หรือฝึกฝนการฟังอย่างมีสติ โดยไม่ปล่อยให้คำพูดของเขา เข้ามาส่งผลต่อความคิดของคุณนอกจากนี้ คุณยังสามารถแนะนำวิธีคิดบวก หรือชวนพวกเขาทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่อช่วยปรับเปลี่ยนมุมมองของพวกเขาได้ ข้อสังเกต นิสัยทั้ง 15 ข้อนี้เป็นสัญญาณเตือนที่พบได้ในชีวิตจริง หากเจอคนที่มีลักษณะเหล่านี้มากเกินไป การตัดสินใจเลี่ยงตั้งแต่แรกจะช่วยลดโอกาสเจ็บปวด หรือเสียหายในอนาคต ข้อคิดเพิ่มเติม นิสัยเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นเลวเสมอไป แต่การคบหาคนที่มีลักษณะดังกล่าว อาจนำมาซึ่งความทุกข์หรืออันตรายในระยะยาว หากพบสัญญาณเหล่านี้ตั้งแต่แรก การหลีกเลี่ยงจะช่วยปกป้องตัวคุณเองได้ดีที่สุด